Vlad and Niki.
สีน้ำเงินสีน้ำเงินอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่นี่ไงอยู่นี่ไงสบายดีไหม
สีฟ้า โอ้ เอลซ่าเหรอ เออช่างเหรอ โอ้ย ฉันคือเอลซ่าเนี่ย <laughs> มันเป็นของฉันต่างหากล่ะ เฮ้ยได้ไงเฮ้ยเจ๋ง เลยโอ้โห yes โอ้ยน่ากินจะมันเลย
สีเขียวสีเขียวอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่นี่ไงอยู่นี่ไงสบายดีไหม
นี่ฉันได้แล้วล่ะ เฮ้ย โอ้ ฮะ ฉันเป็นทหาร
ไง โอย
ให้ช่วยหรือเปล่า
ฮะฮักเหรอใช่ โอ้โห ไปกันเถอะ
สุดยอดเลยอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ไหมนายทำบ้าอะไรอยู่ข้างล่างฮะเออคือเปล่าฉันไม่ชอบเลย นายว่าอะไรนะไม่เป็นไร
สีแดงสีแดงอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่นี่ไงอยู่นี่ไงสบายดีไหม
โอ้ โอ้ยเรียบร้อยโอ้สุดยอดเลยนะนี่ ว้าวเจ๋งชะมัดเลย ฮ่าเธอน่ะสู้ฉันไม่ได้หรอก
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮึ
ฮ่าฮ่า
อ๋อ
ฮะไป อ้า อ้า
ได้แล้วล่ะครับ เฮ้ยขอบคุณนะ ฮักก็ เฮ้ย The Flash ฉันคือ The Flash อ๋อ โอ้ โทษทีนะยะเฮ้ย
สีเหลืองสีเหลืองอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงสบายดีไหม
ฉันได้สีเหลืองฉันชอบสีนี้มาตั้งนาน ว้าวแบทแมน ฉันคือแบทแมน ไปซะไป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  โอ้ย ฉันว่าเรากินคุกกี้เยอะเกินไปแล้ว นั่นน่ะสินะ ฮะ
เฮ้เด็กๆอยากกินคุกกี้ไหม ลุงอบคุกกี้เอาไว้ให้แล้วนะ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วย ฮะ อืมเอ้า คุณครูบริกส์คุณครูวอลเกอร์แล้วก็คุณครูเออคนไหนกันล่ะวะ โอ้ เย้ยสายแล้วสายแล้ว อ๋อวิชาคณิตศาสตร์โอเค จุ๋ย
สวัสดีจ้ะไม้เธอมาเรียนใช่ไหมเร็วเข้า
ฮะคุณครูไปไหนกันล่ะเนี่ยทำไมมีแต่เลโก้ล่ะครับโอเคก็ได้ก็ได้ ฮะ
และนี่ก็คือไม้นักเรียนใหม่จ้ะสวัสดี
สวัสดีไหม โอ้โอเคเออหวัดดี นี่ลีอามาแกล้งเขากันเถอะ <laughs> โอเค เฮ้ยเร็วเข้าเร็ว หนึ่งสองสาม โอ้ย
อ๋อนี่พวกเธอหัวเราะอะไรกันน่ะ ไม้รีบเก็บของเร็วเข้า
ครับครับครับผมผมกำลังเก็บอยู่ฮะนี่นายไม่ถือสาใช่ไหม อันนี้จ้ะเออขอบใจนะ โอเคเรียบร้อยฮะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคณิตศาสตร์เอาหนังสือขึ้นมาเลย นี่จ้ะ
อ๋อ yes ฉันชอบมากเลย
โอ้ มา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 ฉันรับไม่ได้เธอจะต้องใช้แผ่นเลโก้นะ
เออแล้วแล้วต้องทำไงอ่ะอ๋อ หกบวกห้าเท่ากับ อะไรสิบเอ็ดเหรอโอ้ยแล้วต้องทำไงวะเนี่ย โอ้ เฮ้ยฉันไม่เคยต่อเลโก้เลย
เฮ้เร็วเข้าจะหมดเวลาแล้วนะ
เดี๋ยวฉันช่วยเขาดีกว่า อันนี้ใช้นี่ดิอ๋อขอบใจนะ
หมดเวลาแล้วจ้า โอเคคริสโอ้ เออฮะ A บวก
ขอบคุณนะคะเย้
ไม่เป็นไรจ้ะ
อันนี้ของหนูค่ะ
โอเคไหนขอดูหน่อยนะ B จ้ะ
เออ B เหรอ คุณครูคะหนูเสร็จแล้ว
โอ้ว้าวสุดยอดไปเลย A จ้ะ
อ๋ออ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้หนูไหมโอ้
ขอโทษครับเวลาหมดพอดีเลย
โอ้ยถ้าอย่างนั้นเอา F ไปก็แล้วกัน
อ๋อ
เด็กๆเวลาเรียนหมดแล้วนะจ๊ะ
ไปก่อนนะคะคุณครู
ไปก่อน
นะครับไปไปแล้วนะครับบายบายจ้า นี่นายรู้ไหมว่าฉันไม่ชอบกินบรอกโคลีเลยมันแหวกมากเหรอนี่นายอยากกินอะไรเออไม่รู้เบอร์เกอร์ละมั้งอ๋อจริงเหรอฉันเองก็อยากกินนะ
ได้เวลาพักเที่ยง
โอ้ยหิวข้าวชะมัดเลยนะเนี่ย เฮ้ยสวัสดี
อยากกินอะไรครับ
ผมอยากได้พาสต้าแล้วก็บรอกโคลี
ได้เลย
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะอยากกินมะเขือเทศกับบรอกโคลี
โอเค ยินดีครับ
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะกินให้อร่อยนะ ฉันอยากจะได้ทุกอย่างอย่างละนิดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
อยากทานอะไรครับ
เออเอ้ยนี่มันเลโก้นี่นะกินไม่ได้ฮะ
เรามีเมนูพิเศษนะ
โอ้ขอเบอร์เกอร์แล้วก็เฟรนช์ฟราย
โอเค
นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย นี่ขอนั่งด้วยคนนะได้เลยเออขอบใจ นี่มีซอสไหมอ๋อมีดิ ฮะทุกคนกินเข้าไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ยอร่อยจะตายไปอะลองดูดิไม่ละฉันขอกินของฉันดีกว่าเฮ้ยนี่มันอะไรนะเจ้านี่เขาเรียกว่าเบอร์เกอร์ไงล่ะ
นั่นเบอร์เกอร์เหรอโอ้สวัสดี ห้ามเอาเบอร์เกอร์จริงเข้ามา
เฮ้ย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  ไม่เป็นไรอย่านะอย่านะ
ขึ้น
ใช่ไหม
ห้ามเอาอาหารจริงเข้ามาในโรงอาหารฉัน
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ห้ามวิ่งนะ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมปะไปเร็วเข้า
โอเคได้เลยครับ
ไว้เจอกัน
เอ้ามาทันเวลาพอดีสวัสดีครับ
อ้าวหวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดีจ้ะ
เออว่าวันนี้เราจะได้วาดรูปเปล่าคงอย่างนั้นละมั้งเฮ้ยนี่วิชาศิลปะ
เฮ้ยเหนื่อย
ทำไงมันเลยอ่ะนายวาดรูปไม่เป็นเหรอไม่อ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาศิลปะวันนี้เราจะมาวาดรูปดอกไม้กันจ้าดีไหม
รับทราบค่ะได้เลยฮะ ฉันจะเอาส่วนสีเขียวไว้ตรงนี้ดิ
ได้นะ
เออต้องทำไงอ่ะอ๋อรู้แล้ว
ว้าวดอกไม้นี่สวยมากเลย ไหนไม้ขอดูหน่อยนะจ๊ะ
ได้แล้วครับ
โอ้
ฮะมองอะไรอ่ะฮะ อีกแค่นิดเดียวเท่าครูครับเสร็จแล้ว
อ๋อไม้โอ้สวยจริงๆ masterpiece ไปเลยจ้า
เย้ เฮ้ย
อ๋อหมดเวลาแล้ว bye bye จ้ะ
bye ลาก่อนนะครับคุณครู
bye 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 จ้า
bye bye นะครับ bye ค่ะแล้วก็ฉันสีฟ้าของฉันสีแดงนะ เฮ้ยต่อไปต้องทำไรอ่ะ วิทยาศาสตร์เย้
เอ้ยฮัลโหลสวัสดีจ้าเชิญเลยนะ
นี่เธอเคยทดลองใช่ไหมต้องทำอะไรวะเนี่ย วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ต้องทดลองไงล่ะ
โอเคจะเด็กๆมาทดลองกันเลยดีไหมแต่ว่าเราจะต้องใส่แว่นตาก่อนนะ
เรียบร้อย
โอ้ดีจังดูสิจ๊ะอ้าตาเธอแล้วนะ
ได้เลยค่ะคุณครู โอ้โห
แม่เก่งมากเลยจ้ะสาวๆดีจ้ะ
ว้าว
เอาละตาพวกเธอแล้ว
โอ้
คริสหนูทำได้ดีมากเลยจ้า
ไม่ไม่ดูนี่สิสวยหรือเปล่าโอ้สุดยอดเลย เร็วสิเราอะไรเหรอเปล่า <laughs> โอเคได้เวลาแล้ว อ๋อ หยุดโอ้ช่วยด้วยรับแล้วโอ้โอ้
ฮะ
อะไรกันเนี่ย โอ้ย โทษที
ไม่เธอไปหาครูใหญ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยอะไรผมเปล่านะโถ เออฉันขอโทษนะไมขอโทษนะ สวัสดีครับ
เชิญนั่งเลย
โอเค
เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของเธอและในห้องเรียนเกิดอะไรขึ้น
ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆมันก็ระเบิดออกมาเลยจริงๆนะครับผมขอโทษนะครับ
ฉันรู้ว่าเธอเป็นนักเรียนที่ดีต่อไปออกไปได้แล้ว
เออขอบคุณนะครับบาย
ยินดีจ้า
บายบายนะครับ
บายบายไหม
โอ้ยเหนื่อยชะมัดเลยวันนี้ฮะ โอ้ทุกคนแปลกชะมัดเลยที่โรงเรียนแต่ว่าพรุ่งนี้มันจะต้องดีกว่า
วันต่อมา Good morning จ้า
Good morning สวัสดีครับเออ ฮะ นี่นายแต่งตัวอะไรของนาย เฮ้ย เอาไม่ใส่ชุดเลโก้แล้วเหรอ
เด็กชายไหมนี่เธอแต่งตัวอะไรของเธอกันล่ะเนี่ย
โอ้ยสวยชะมัดเลย